สวัสดีครับ ฮัลโหลครับผม ว่า จากไสครับ โอ้เบาเส้นหรือเจ้าเจ้าคำนวณเลขบ่นี่ มีโอ้ใจตรงกันอยู่นี่แปดสามนี่แต่ว่า หกเก้าแปดนี่ของเจ้าคันเปลี่ยนเป็นเจ็ดนี่สิใครนี่หกเจ็ดแปดนี่อืม <laughs> เฮ็ดให้พี่น้องสับสนอีกแล้วบัดนี้ <laughs> เออเอานะฮะขอบคุณครับ อ่าใส่เสื้อตัวนี้นะเรื่องมือนี้ได้ครับเห็นบ่นี่ แอล ซี เอฟ ซี ย่อมาจากหยัง แอล ซี ผู้ใดท้ายถึงนี่ครับเนี่ยมีรางวัลให้ใน แอล ซี เอฟ ซี เนี่ยขออนุญาตใส่ในมือนี่ครับเสือด้านในเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ที่เคยศูนย์
ครับ
ฟัดฟัดโกไหมครับ
ฟัดโกรโปรตีนพืชครับ
ครับสั่งก็ของขวด
สองขวดนะฮะอยู่ที่ไหนครับอำเภอจังหวัด
ผมอยู่จังหวัดระยองครับ
ระยองนะครับได้เลยเดี๋ยวให้ทีมงานทางระยองโทรหาเบอร์นี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมบุญมากครับ อ่าตัดไปแล้วเนาะนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับเอายืนยืนให้เบื้องนิดนึงเอาผู้ใดหัวใจเข้าใจข้อหมายของเสือตัวนี้นะนี่ แอล ซี เอฟ ซี มีรางวัลให้เด้อบ่ถือเลขก็จะได้รางวัลแหละครับกันความหมายเสือตัวนี้ผู้ใดทายถึกเนาะสวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เอ่อสั่งสาหร่ายแดงนะคะ
น้ำสาลายแดงนะฮะอยู่ที่ไหนครับ
เอ่ออยู่ชลบุรีค่ะแล้วก็ยาสีฟันหลอดหนึ่งนะคะ
ชลบุรี ยาสีฟันหลอดหนึ่งนะครับชลบุรีนะครับผม
ครับ
นะได้ครับยาสีฟันหลอดหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับได้เลยนะฮะชลบุรีเดี๋ยวให้ทีมงานดีเจต้นอ้อเดี๋ยวบอกพี่น้องกันด้วยนะครับช่วงนี้ยาสีฟันขาดตลาดนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ ได้ยินปะครับ ได้ยินไหม บ่ได้ยินหวตีอ่าหน้าจอนะครับด้านทีวีก็โทรมาได้นะครับทางทีวีของเฮานะครับอยู่หน้าจอนี่นะครับศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่และก็ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง สอง สองครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง สอง สองขอบคุณทาง Facebook ด้วย อ่าคุณวันชนะนิมิตดีมีสุขสวัสดีครับสินค้าใส่ทุกอย่างเลอฟ้ายาสีฟันกะใส่วสันนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ นะครับคุณคำสิงห์วันแก้วนะครับเล่นช้าอย่างนั้นเล่นซาเนี่ย คุณ เอสบอนี่ครับครบรอบวันเกิดอายุสี่สิบสองปีครับอ่าอยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อคันสันเด้อสี่ซื้อเลขสี่สิบสองบ่เนาะ นะครับ แล้วก็ อย่างนี้คุณปุณเสยกระทกมัน มันออกตัวใดอ๋อต้องถามไปเสี่ยงดูครับกันตอนนี้ <laughs> คุณกฤษณาหานสาคูสบายดีบ้าบุญมาสุขประการอากาศฮ้อน สันเดคุณสมพร อ่าอย่างนี้สวัสดีครับ ร้านบุญมาที่บึงกาฬอากาศครึ้มบ่ครับอุดรบ้านผมอากาศมืดครึ้มครึ้มคือกันครับตอนนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่องศานะที่บึงกาฬ อากาศดีแห้งครับอากาศดีหลายนะครับอยู่บึงกาฬตอนนี้บรรยากาศครึ้มๆสิครับมะนาวอีกครั้งนะครับเบิงเบิงส่งเนาะนะครับแต่ว่ามื้อแรกนี่ บ่ แม่นยูกับลิเวอร์พูลเหรอครับหนาวอืมมื้อแรกนะครับอืม ทีมงานเนาะแต่ละผู้แต่ละคนอันนี้เว้าเรื่องถึงอ่าบอลเตะบอลเตะบานนะครับผู้เพิ่นมักเกมกีฬาฟุตบอลนะครับเนาะนะผู้คนกับมักเลขมักเบอร์นะครับถามว่าให้มักเลขตัวไหนงวดนี้ว่าติผมว่ามี ผมมักเลขสามก็เลขแปดอืม เลขสามเลขแปดอาจจะ อ่าอันใดก็ลองเบิ่งนะครับอืมเนาะซื้อลอตเตอรี่ได้จะไปซื้อใต้ดินเนี่ยผิดกฎหมายเด้ใต้ดิน <laughs> หวยใต้ดินผิดกฎหมายลอตเตอรี่ถือกฎหมายนะเป็นเลขที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ว่าก็จะไปซื้อหลายนะครับค่อยๆซื้อนะครับเนาะเห็นว่ากระไดครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับผมบุญมากครับ
ครับผมอยากได้ ฟาดโกครับยาสีฟันนะครับ
ฟาสโกรกับยาสีฟันแล้วโทรจากที่ไหนครับนี่
อุดรครับ
อำเภอ
อำเภอบ้านดุง
อำเภอบ้านดุงอุดรนะครับผม
ครับผม
ได้เลยครับเดี๋ยวให้ทีมงานทางบ้านดุงอุดรโทรหานะครับเบอร์นี้แม่นบ่ครับ
ครับผมครับ
ครับสักครู่หนึ่งเด้อวางสายปั๊บเดี๋ยว
ครับผม
เบิ่งโทรทัศน์อยู่บ่ครับตอนนี้ครับ
ฮะ
ดูทีวีอยู่บ่หรือฟังวิทยุ
อันเบิ่งทีวีอยู่ครับ
อ๋อเบิ่งโทรทัศน์ทีวีอยู่เนาะนะครับทางบ้านดุงครับ
ครับหกเจ็ดอยู่ครับเบิ่งหกเจ็ดนะ
อ๋อช่องหกสิบเจ็ดบุญมาเนี่ยเนาะบุญมาทีวี
ครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับแต่ละคู่แต่ละคนแต่ละพื้นที่แต่ละสถานที่น้ำกันเอาโทรมาครับศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งทางวิทยุทางทีวีก็ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง สอง สองและก็ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ครับศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นเองนะครับ อันนี้ข้าวบอยึดไม้พะยุงบึงการเนี่ย เรียกว่าไปแล้ว เอาของเก่าเนาะเอาเดี๋ยวเข้าไม่เดี๋ยวหาเบิ่งมาเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบุญมากครับ
โอ้อัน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  อันฟาดโกอัน ยโสนี่ อำเภอคำเขื่อนแก้วมันอยู่ลานใดเนาะ
คำเขื่อนแก้วยโสธรบ่ครับเดี๋ยวผมให้
ครับ
ทีมงานที่เพิ่นดูแลอยู่คำเขื่อนแก้วโทรหาได้บ่ครับคุณพ่อสักครู่หนึ่งเด้อครับ
ครับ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 
คำเขื่อนแก้วยโสธรเนาะ
ครับ
ครับสักครู่หนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องคุณผู้ฟังทางคำเขื่อนแก้วนะครับจังหวัดยโสธรเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินบ่
ครับไอ้คุณป้าบอกครับ
ครับ แม่นครับบุญมาพันดวงครับ
ไอ้เอาอัน ฟาดโกมาส่งแน่
อยู่ไสครับนี่อำเภอจังหวัด
ลุงผูกลุงคำเงินแก้วยโส
อ๋อคำเขื่อนแก้วยโสธรเนาะได้ครับเดี๋ยวผมให้ตัวแทนทางคำเขื่อนแก้วโทรหาอีกรอบหนึ่งเนาะเบอร์นี้นะครับพ่อเนาะครับ
ได้
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับสายต่อไปครับสวัสดีครับผมบุญมาพันดวงครับ ได้ยินบ่เนาะ ครับครับว่า
จะถามคุณหมอว่า
ว้ายผมบ่ได้เป็นหมอได้ครับอืมเป็นอยู่หมอลำหมอลำครับ ว่าจังไดครับว่าจังได
ถามว่าอัน เห็ดหลินจือที่ต้มกินมันมันมีรสชาติแบบไหนครับ
ตัวหยังก่อน
เห็ดหลินจือนะครับ
เห็ดหลินจือครับ
ครับ
การรสชาติมันก็ออกขมนะครับเห็ดหลินจือ จะออกขมๆนิดนึงนะฮะถ้าต้มน้ำใหม่ๆถ้ายกเว้นต้มไปต้มมันก็ค่อยจืดค่อยจางลงไปเรื่อยๆแต่ว่าใหม่ๆนี่จะขมครับออกขมๆแต่ว่าต้องกรองกินให้ดีเด้อการกินบ่ดีนะพวกเหงื่อพวกหยังมันสามารถไปเป็นไตเป็นหยังได้นะครับเนาะทำให้เป็นนิ่วเป็นหยังได้เอาแต่น้ำที่ใสๆบ่เป็นเอาน้ำข้นมันเด้เด้อครับผม
ผมบอกครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสมัยแตะกอนโบราณเนี่ยครับมียาฝน ฝนฝนกินเนี่ยฝนอันยาเย็นยาหยังเพิ่นยาหากไม้อะนะ พอฝนไปจนพุ่นเด้ครับ จนอันหินฝนเนี่ยครับมันเป็นหลุบลงไป ยาก็เป็นท่อนไม้แน่ อ่าหอยแน่เอานั่นแน่มาฝนมันก็ออกร่มเข้าไปเข้าไปกินกัน พอกินต้องกินต้องคนคนคนกลายเป็นนะครับเป็นนิ่วในไตนะครับผลสุดท้ายก็จะกลายเป็นปัญหานะครับคนเฮายุคนั้นเลยกลายเป็นนิ่วหลายนะครับเพราะมันไปสะสมเป็นตะกอนอยู่ในหันหันเอกไว้ต่อไปนะครับเนาะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งคุณสมพรนะครับและคุณซันนี่สวัสดีครับท่านประธานจากฉะเชิงเทราท่าตะเกียบครับเนาะอยู่ท่าตะเกียบนะเป็นสุดจำหน่ายบ่เนี่ยครับหรือจังใดจริงๆท่าตะเกียบนี่ทีมงานเบาบุญสอนนะครับอยู่ทางคุณเนาะ คุณวิลาอย่างนี้คุณวิ วิไลพร อ่าพี่น้องทางสปปลาวเนาะคุณวิไลพร อินดาวง สบายดี อยากสอบถามว่า อย่างนี้ว่า อย่างนี้หัวใจ มีนะ มองตัวมอโอ้บ่เข้าใจ เดี๋ยวขอไปต้องอ่านศึกษาจักหน่อยหนึ่งครับภาษาลาวนี่นะเพราะอ่านได้บ่ได้อยู่ครับแต่ว่าหันต้องต้องจักรอบสองรอบเนาะเดี๋ยวอ่านให้และคุณอาคมเจริญทัศน์ครับสวัสดีครับอ่าอยู่ที่ ท่านประธานชูป้ายหรือยังขับมือนี่โอ้อยากให้ชูป้าย โอ้ยเนาะอืมงวดที่แล้วก็ว่า มันบ่ถึกนี่แล้วคันงวดตั้งใจบอกมันงวดมันบ่ตั้งใจบอกเพิ่นออกดีดีเป็นจังซั่นนั่นเอง <laughs> เพิ่นจอบเบิ่งถาสู้ป้ายบ่ซั่นเด้เฮ้ยจะแม่นเนาะอืมอ่ะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ จากน้ำสาหร่ายแดงทิพย์ดีสินค้าของเฮามีหนึ่งน้ำสาหร่ายแดงทิพย์ดีพรีเมียมของสีเขียวครับสอง บี ไอ Star ที่ดูแลเรื่องของสายตาสามผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอ็ม ทู สี่สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิงไม่ให้เลือกกันสองสูตรครับสูตรล้างหนาก้อนละเจ็ดสิบเก้าบาทสูตรทุกตัวก้อนละห้าสิบเก้าเนาะนะครับห้า วี วัน Herb อาหารเสริมคุณสุขภาพคุณผู้ชายหกครับเลอฟ้าอาหารเสริมคุณสุภาพสตรีเจ็ดกาแฟบีสตรองสำหรับคุณผู้ชายครับแปดยาสีฟันแอตตราแซนดูแลสุขภาพเหงือกปากฟันของคุณได้เป็นอย่างดียาสีฟันแอตตราแซนนะครับและก็เก้านั่นก็คือบุญมาฟาสโกรฉลากสีทองฝาสีเหลืองเกี่ยวกับทางด้านของบุญมาฟาสโกรนะครับสวัสดีครับผม จ้า น้ำสาหร่ายแดงเนาะคุณแม่เนาะ ได้ฮะยุไสครับแม่อยู่อำเภอไหนครับ บ้านอะไรนะ อำเภอเดี๋ยวแม่ กันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามแล้วเนาะแม่เนาะเคยส่งเคยกินแล้วเนาะแม่เนาะ กันทรวิชัยนะครับได้ครับพี่แม่เดี๋ยวลูกให้ทางกันทรวิชัยโทรหาครับสวัสดีครับเสียงแม่ค่อยๆสวัสดีครับสายต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อัน เชียงดูปะ
บุญมาครับบุญมาบาวบุญมา ยังสิเบิ่งหม้อบ่เรื่องใด
ที่ โอ้
หรือสิอันถามเลข
ว่าสิถามเชียงดูว่าที่ออกตัวได้หมด
เลขออกตัวใดบ่พูดแล้วบ่ได้บ่ายสามหมดแล้วแล้วสิฮู้ว่าออกตัวใด
เออสิถามชื่อเลขตัวไหนกันเนาะ
<laughs> อ๋อสิโอ้สิซื้อเลขตัวใดสิซื้อลอตเตอรี่บ่แม่
เออ
เสียงดูแล้วว่าไว้นี่ห้าสองแม่นบ่เสียงดู ของเจ้าห้าเก้าบ่ ห้าเก้าว่าซั่นนะครับอืมของผมนี่
โอ้
แปดสาม
ค่ะค่ะค่ะ
อืมสามมีสามมีแปดสามสามเป็นแปดหกเจ็ดแปดนี่แหละครับประมาณนี้ อ่า โอเคครับแม่สวัสดีครับครับ จังสิซื้อตัวใดมันหลายเนาะอืมเห็นว่ากระไดพี่น้อง ซื้อหวยได้กระดาษได้เห็นว่ากระดาษเนาะคุณทวีบทคลังครับว่าปีปทุมครับโมอยู่ทางว่าปีปทุมเนาะ นะครับอยู่ทางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามทีมงานของหนุ่มมี่ซ้อนะครับอยู่ทางปุ่นกันแล้วกันเนาะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง สอง สองนะครับสวัสดีครับ
ว้ายล่อหลายมือวางไงเนาะบัดนี้
อันใดอีพ่อคอยอยากได้ยังครับ
ไอ้ฟัดโอไหม
ฟาดโกบ่พ่ออยู่อำเภอไหนครับ
อยู่เพื่ โกสุม
โกสุมพิสัยเนาะฟาสโก
มันเคยมาส่งอยู่นี่ล่ะ
ได้เดี๋ยวให้ตัวแทนทางโกสุมโทรหาเด้อคสันเนาะครับ
ครับโอ้ยเร่งให้นะ
ขอ ได้ได้ครับพ่อได้ได้ครับสักครู่สักครู่
มีวันครับด้วย
บุ้ยจุดเป้าหมายเนาะวีวันเหิบนำนะโกสุมพิสัยนะพ่อนะ
อ่าวัดขวดขวดสองขวด
ครับผมได้เลยครับขอบคุณครับ
เคยมาส่งสองเทียอยู่ดอก
ข้อหมายนะ
เบอร์นี้ละ
อ๋อได้ได้ครับพ่อครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้ทีมงานไปส่งให้นะครับก็แล้วกันนะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆทุกสายครับขอสู่รายการมากครับสวัสดีครับบุญมาพันดวงครับผม
อัน
ครับ
บุญมา
จ้าคุณแม่ครับ
อันอันสั่งสบู่นี่ เดี๋ยวนี้มันมันเพิ่มค่าส่งบ่
บ่ได้เพิ่มได้แม่ปกติแล้วเฮาของเฮาบ่ได้คิดค่าส่งค่าหยังเพิ่มเติมเหมือน
เอ้าอันที่ว่าสั่งมาสั่งอันมือก้อนๆไปนั่น
ยกเว้นว่า
ที่นี่เขาจะส่งให้ ว่าประมาณวันจันทร์วันอังคาร
อ๋อส่ง
แต่เขาบวกเขาบวกค่าส่งวะ
ต้องแม่ แม่อยู่อำเภอหยังล่ะ
เขาว่าหื
แม่อยู่ไสครับ
อยู่อำเภอสูงเนิน บ้านนั่นดงมะไฟตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินน่ะจ้ะ
แม่เอาจักขวดล่ะจ๊ะเอาจักก้อนล่ะ
สบู่อัน อัน
อืม
เยื่อไฟเชียงหนิงนั่นโหลนึงแล้วก็อันแก้อัน
ครับ ครับ
อันระงับกลิ่นกายนั่น ครึ่งโหล
เอ๊ะบ่สุบ่คิดนะค่าส่งแม่บ่ได้คิดเด้
เสียงเขาว่าเสียงเขาว่าอันหนูต้องเสียค่าส่งเด็กก้อนละห้าบาทว่ะ
อ้าวสูงเนินมันมีตัวแทนขายอยู่แม่นหวะ
ก็บ่รู้แล้วนี่เขาโทรมาบอกว่าอันอันหนูต้อง
อืม
อันเอาค่าส่งเด้ว่ากับอันนั้นของหนูว่ะ
เหรออ๋อ
กำไรของหนูเออ มันแม่นบ่ว่า
บ่บ่แม่นบ่แม่นแม่บ่ได้เสียค่าส่งครับบ่ได้เสียค่าส่งครับของเฮาบ่ได้เสียค่าส่งเด้อค่าฉะนั้นแล้วแม่โทรไปผิดหม่องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรับสายใหม่เดี๋ยวคนใหม่โทรไปเด้อแม่เด้อ
คือ นี่
ครับผิดแล้วผิดแล้วไม่มีไม่มีค่าส่งนะจ๊ะนะไม่มีค่าส่งนะครับของเราสินค้าเราครับสวัสดีครับครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
โทรโทรสั่งสาหร่ายแดงจ้ะ
น้ำสาหร่ายแดงนะฮะจากที่ไหนครับ
โทรมาไปจากท่าชนะจ้ะ
อำเภอ
อำเภอคันธุลีจ้ะ
จังหวัด
เอออำเภอท่าชนะตำบลคันธุลี
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
จ้ะสุราษฎร์จ้ะ
อ๋อสุราษฎร์เดี๋ยวให้บริษัทเป็นคนจัดส่งนะครับเดี๋ยวโอนตังเข้าบริษัท พี บี Intergroup ประเทศไทยจำกัดนะครับ
จ้ะจ้ะ
ครับผมกับสุราษฎร์ธานีบริษัทจัดส่งนะครับรอสักครู่ครับขอบคุณครับพี่น้องทางสุราษฎร์
ค่ะ ค่ะ
ชมทีวีอยู่บ่แม่เบิ่งโทรทัศน์อยู่เนาะครับ
สวัสดีค่ะ จ้าจ้ะ
เบิ่งทีวีอยู่ครับขอบคุณครับแม่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณได้ครับพี่น้องคุณผู้ฟัง พอถึงสุราษฎร์ธานีมีข่าวนี่ครับเป๊ะเลย เกิดเหตุฉาวงการสีกากีอีกครั้งแล้วครับเมื่อดาบตำรวจโรงพักในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับถูกสั่งให้ออกจากราชการและก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีนะฮะหลังที่จะไปลอยครับแอบฮะนำตัวผู้ต้องหาผู้ยิ่งนะครับออกจากห้องขังก่อนลงมือข่มขืนกระทำชำเราภายในห้องงานบริการจราจรว่าสั้น เหตุการณ์นี้นะครับอื้อฉาวครั้งนี้เปิดเผยขึ้นเมื่อทางด้านของพลตำรวจตรีสาธิตพ้นพินิจผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงนามในคำสั่งให้ดาบตำรวจวัชรินทร์สินสโมสรครับผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสภ.บ่อผุดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ออกจากราชการไว้ก่อนหลังญาติของนางสาวบีนามสมมุติอายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยเป็นผู้ต้องหาชาวเมียนมา ตัดสินใจเขาร้องขอความเป็นธรรมต่อพันตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัติผู้กำกับการตำรวจภูธรบ่อผุดแหละครับบอกว่าดาบตำรวจดังกล่าวเนี่ยซึ่งทำหน้าที่เป็นสิบเว้นนำตัวนางสาวบีออกจากห้องคุมขังและกระพาไปยังห้องบริการจราจรก่อนข่มขืนสำเร็จความใคร่เหตุเกิดเมื่อวันที่สิบสามมกราคมที่ผ่านมา โดยผู้กำกับการตำรวจภูธรบ่อผุดระบุบอกว่าคดีนี้ได้มอบหมายให้กับสารวัตรเวรสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหายและก็ถูกผู้กล่าวหาเบื้องต้นดาบตำรวจวัชรินทร์นะครับให้การสารภาพเชิงแบ่งรับแบ่งสู่ครับย่านอันอื่นบ่ย่านดอกย่านแต่เมียนี่แหละว่าซั่นเด้ <laughs> จึงแจ้งข้อหาข่มขืนหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตนเองและก็นำส่งฝากขังศาลเกาะสมุยครับส่วนผู้เสียหายครับได้ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตามขั้นตอนหันแล้ว ซึ่งช่วงยังมื้อแลงที่ผ่านมาตอนเย็นเนาะก็พบว่าห้องบริการจราจรผู้เสียหายระบุว่าเป็นจุดลงมือและก็มีการปิดพื้นที่บ่ให้บุคคลไปเกี่ยวข้องเข้าไปว่าสไปด้านในเนื่องจากว่าในช่วงยังมื้อเช้านี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็จะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเพื่อเก็บหลักฐานหรือร่องรอยทางนิติวิทยาศาสตร์ สำหรับผู้เสียหายครับมีรายงานบอกว่าเป็นผู้ถูกดำเนินคดีในข้อหายาเสพติดทางนี้ครับญาติของผู้เสียหาย นอกจากจะแจ้งความดำเนินคดีกับดาบตำรวจในโรงพักแล้วยังนำเรื่องไปร้องเรียน สถานทูตเมียนมานะประจำประเทศไทยเพื่อขอความเป็นธรรมจากการก่อเหตุเนื่องจากว่าผู้กระทำนะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นเองครับนะเห็นไหมเราก็จะเห็นภาพในกล้องวงจรปิดนะครับนะฮะผู้ใดเบิ่งโทรทัศน์เบิ่ง เฟซบุ๊ก อยู่ในขณะนี้ก็จะเห็นภาพประกอบด้วยน้ำนะครับนั่นเอง นะก็ไปดึงออกมานะครับก็ไปเปิดห้องแล้วครับก็เอาไปกระทำชำเราหรือว่าข่มขืนผู้ต้องหาซึ่งเป็นการกระทำที่โอ้โห ไม่น่าจะให้อภัยได้นะครับเพราะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนั่นเองนะครับก็คือ ตำรวจก็คือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับเป็นที่พึ่งของประชาชนแต่กลับมาเหตุกระทำความผิดเองนะครับซึ่งมันผิดระเบียบวินัยอย่างร้ายแรงนั่นเองมาถัดไปเนาะนะครับผิดระเบียบวินัยยังบ่พอได้ผิดระเบียบอยู่บ้านพ่อหมดแล้วไม่ไงข่อยเอ้ยกลับไปบ้านสิเฮ็ดจังไดครับ <laughs> ลองนึกภาพบ่เนาะเสียงดูเนาะเออสิเป็นจังไดบ่าวเสียดเจ้าลองคิดเบิ่งเอา อ่ามันอยู่โรงพักก็ยังพอว่าได้กลับไปบ้านนี่เมียอยู่บ้านนี่สิว่าจังไดบัดทีนี้อ้าวเจ้านะอ่าก็ว่ากันไปแหละครับพี่น้องคุณผู้ฟังอ่ะนี่คือเรื่องราวข่าวๆนะครับที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับอืมนะฮะ เอาว่ากันไปนะครับศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่งครับศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่คุณแจ็คทภาคุณบุญมาหล่อตลอดครับดูดี เอฟ ซี จากสระแก้วขอบคุณทาง สระแก้วด้วยนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อยู่สาขาสระแก้วไม่ทราบว่าจำหน่ายอยู่ตรงไหนคะร้านอยู่ตรงไหนคะ
จ้า สาขายังก่อนแม่ สาขาเพื่อยังก่อน
สระแก้วค่ะ
สระแก้วนะครับผม สระแก้วสระแก้วเดี๋ยวผมให้ทางสระแก้วโทรกลับเดี๋ยวนี้เด้อทีมงานพีวิทย์มหาชนโทรหานะครับ
ค่ะพอดีรออยู่ตรงไฟแดงเนี่ยค่ะหาไม่เจอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอืมครับ
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับอย่างนี้คุณกฤษณาหารศักดิ์คูครับ แอล เอฟ เอา แอล ซี เอฟ ซี แปลว่าคำย่อมาจากอักษรบาบุญมาอ๋อบ่แม่นครับ <laughs> เป็นเสื้อ เมื่อคืนนี่ครับลุกมาเบิงตีสามมาเบิงฟุตบอลนะทีมรักของเจ้าของนะคือเลสเตอร์ซิตี้ก็เลยได้เสื้อตัวนี้มาเพิ่นให้เสื้อมานะครับเป็นเสื้อทีมฟุตบอลของเลสเตอร์ซิตี้ที่ คนไทยเป็นเจ้าของเมื่อคืนชนะ เซาท์แฮมป์ตันนะครับสองประตูต่อศูนย์ นะฮะเตะตีสามจนฮอดตีห้าบ่ได้เมื่อคืนอดตารับครับตานอนมาเบิงนะครับเป็นอ่าก็ได้ก็ได้เพิ่มอีกสามแต้มเป็นสามสิบห้าคะแนนแล้วครับรองจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ที่ชอบก็คือคำว่าไทยแลนด์ นะจริงๆแล้วน่าจะใส่เสื้อตัวนั้นมาเนาะไทยแลนด์เนี่ย นะซื้อมาตัวละ สองพันแปดร้อย พุ่นเด้บ่แจ็คนะซื้อมาให้นะครับ สองพันแปดร้อย ไทยแลนด์เนี่ยครับ Smile Thailand ยิ้มให้โลก นะก็ถือว่าเป็น อีกทีมหนึ่งนะครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอันนี้ว่าถึงฟุตบอลนะครับนะก็มีบ้างนะครับเกมกีฬาเป็นกีฬาที่มักที่สุดคือกีฬาฟุตบอลครับมันเล่นแล้วมันสนุกสนานม่วนซื่น การไปแล่นอยู่ผู้เดียวเนี่ยผมบ่ไหวครับค้านอืม การแล่นอยู่กับหมู่หลายๆคนยังม่วนอยู่ นะครับสวัสดีครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับผม
อันที่ของบ้าวบุญหน้าวะครับเนี่ย
ครับ แม่ละครับผมบุญมากพระครับ
เออ
ครับว่างใดครับ
ยาสีฟัน หลอดเดียวส่งได้วะเนี่ย
บ่ได้ครับพ่ออันบ่คุ้มต้องไปซื้อเองนะคุณพ่อไปซื้ออยู่ศูนย์จำหน่ายครับแมน
ว่าที่วิสัย
คุณพ่ออยู่อำเภอใดครับ
เรื่อง เพื่อคนนิสัยนี่แหละ
อ๋อโพนพิสัยมีศูนย์อยู่บขสโพนพิสัยครับพ่อ
มาศูนย์อยู่เขาไร่มีปะ
มีครับเฝ้าไร่ก็มีครับศูนย์จำหน่ายที่เฝ้าไร่ ก็มีเหมือนกัน
อยู่มองไหนหลัง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมให้เฝ้าไร่โทรหาครับเบอร์นี้เห็นบ่ครับ
ครับ
ครับรอรับสายนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ทีมงานทั้งเฝ้าไร่โทรหากันแล้วกันนะครับพี่น้องคุณผู้ฟังเนาะ อ่ะขอบคุณขอบคุณครับของทางวิทยุขออนุญาตตัดไป รายการทั่วไปนะครับเดี๋ยวพอกระบาขอกำนะมื้อนี้วันอาทิตย์บ่าวขอกำเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับแทนลุงที่ส่วนโรงเรียนก็ลุงทียังมาดำเนินรายการอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับ ทางทีวีก็ออกอากาศกันปกติทั่วไปครับสวัสดีครับ
จ้า
จ้า
ตั้งปลาโกนะจ้าซองกับปู
ฟาสโกสองกระปุกนะฮะอยู่ไหนครับ
กระนวลจ้ะ
กระนวลขอนแก่นนะครับ ได้เลยได้เลยนะฮะเดี๋ยวให้ทางกระนวลขอนแก่นโทรหานะครับเบอร์นี้นะครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องทางกระนวลขอนแก่นครับตอนนี้นะครับทางด้านของอ่านะฮะอ่าว่าถึงตอนนี้นะครับทางด้านของหนังภาคลาวอีสานที่ได้รับความนิยมกันนะครับช่องบุญมาทีวีเพิ่งออกอากาศไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเกือบล้านวิวแล้วนะครับเรื่องคนบินเทวดาหลิวเตอร์หัวเนาะนะครับตามมาด้วยเรื่อง เรื่องยังก็เหรอ <laughs> จำยังก็ฟ้ายังก็ ซื้อเรื่องอ่ะนะครับ ขอบคุณขอบคุณสำหรับทุกท่านสุขุสุขคนกันแล้วกันด้วยครับเด้อนะครับ พ้อกันในช่วงถัดไปนะครับขอให้อยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงอองตองร่ำรวยถูกหวยกันสู้ขู่สุขคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ